สวัสดีครับท่านผู้ติดตามที่เคารพยินดีต้อนรับเข้าสู่ CryptonyChannel และในส่วนของเกม Wing of Steel ที่ผมจะทำการแคสในฐานะคอนเทนต์ใหม่ ของช่องนี้ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่จะเข้าสู่เนื้อหาการเล่นเกม หลังจาก episode ที่ 1 ผมได้ทำการแนะนำส่วนต่างๆของหน้าเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมจะเริ่มในโหมดการฝึกฝน ภารกิจที่ 1 กันนะครับ เครื่องบินที่จะใช้จะเป็นเครื่องบิน Wildcat ตลอด mission นะครับ ในโหมดของการฝึกฝน แต่ว่าในโหมดของการเล่น จริงๆแล้วเนี่ย ท่านผู้เล่นสามารถที่จะเลือกเครื่องบินได้เลย สามารถที่จะเลือกนอกจาก Wildcat ได้ และนี่ก็คือการบินครั้งแรก ผมก็จะทำการแนะนำองค์ประกอบ แล้วก็ส่วนต่างๆของหน้าเกม บริเวณทางด้านซ้าย ที่เป็นลูกศรชี้ก็คือ ปุ่มที่เอาไว้ใช้ควบคุมทิศทาง และทางด้านขวา ที่เป็นลูกศรขึ้นลง เป็นนิ้วชี้ขึ้นและลง คือ การควบคุมความเร็วของเครื่องยนต์ และทุกครั้ง ที่มีภารกิจโปรดจำไว้เสมอว่า เราจะต้องบิน ไปที่จุดสีเหลืองอยู่เสมอ โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้ว ในลำดับต่อไป ก็จะเป็นสาธิตการใช้ปืนกล ถัดมาก็คือการใช้จรวดนะครับ และถัดจากการใช้จรวดก็คือการกางล้อในกรณีที่เราต้องการจะลงจอด ถัดมา ก็คือมุมกล้อง ในกรณีที่เราต้องการจะมองเห็นทัศนวิสัย ต้องการทัศนวิสัยที่ดีขึ้น เราก็กดดูได้นะครับ และ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไร เราก็กดอีกหนึ่งครั้งเพื่อที่จะดูเครื่องบิน แล้วก็ดูทิวทัศน์โดยรวม โอเคครับ ทีนี้ อันนี้ก็คือ องค์ประกอบสำคัญ ของการควบคุมเครื่องบินนะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็น วงกลมสีเขียวที่อยู่บริเวณมุมขวา อันนี้คือจอเรดาร์ ซึ่งจอเรดาร์เนี่ยจะบอก พิกัดของข้าศึก แล้วก็ทิศทางของข้าศึก ที่มุ่งตรงเข้ามาหาเรา ทำให้เราสามารถที่จะ ตั้งรับได้ทันนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นการรีวิวการสาธิตโดยคร่าวๆนะครับ อ๋อ แล้วผมลืมบอกอีกหนึ่งอย่างก็คือว่า ท่านผู้ชมสังเกตเห็น ตัวอักษรสีเขียว ที่เป็นคำว่า speed กับ altitude เห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ย ตรงบริเวณ ตรงแถบสีเขียวด้านขวา ชุดตัวอักษรสีเขียวด้านขวา ขออภัยด้านซ้ายเนี่ย คือจะบอกในส่วนของความเร็วของเครื่องบินว่า ตอนเนี้ยความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ ทางส่วนของด้านขวาเนี่ย อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่ altitude เนี่ย ก็คือขอบเขตครับ ในเรื่องของระยะการบิน ถัดมาบริเวณชุดอักษรด้านซ้ายตรงคำว่า distance เนี่ย ก็จะบอก ระยะทางระหว่างตัวเครื่องบินกับเป้าหมาย ซึ่งมันก็จะลดลงอย่างตอนนี้เป้าหมายของผมในการที่จะจบภารกิจเนี่ย ก็คือจุดสีเหลือง ตอนนี้ก็เหลืออีก 1.5 กิโล แล้วมันก็จะค่อยๆนับถอยหลังมาเรื่อยๆ แล้วผมก็จะบินเข้าไปนะครับ อีก 500 เมตร 400 เมตร 300 เมตร 200 เมตร โอเค ภารกิจสำเร็จครับ และนี่ก็คือในส่วนของ part การฝึก การใช้องค์ประกอบต่างๆ บนหน้าจอ ในขณะที่เราบินในเกมนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ